เอาซ้ำนี่สากอนนอละนายบันลายย้ายคำก่อนต่อเติมตามเรื่องสิเดียงหอก็ไปรอฟังคนใหม่เศร้าไทยพี่น้องฟังบันตอมไปว่าแล้วได้ลาจากจำจรลาก่อนดื้อเข็มพรต่อเสน่ห้ามห่างว่าจะย่อขาก็ไปก่อนให้ห้ามมูเอิญนั่นและประสังสู่แล้วเจ้าแค้นหนาวเป่าพื้นฉันเดินจรคู่ซ้อนฉันไหลฉันเดินไพ่ไก่คู่ฉันไก่ฟังเสียงเล่นไหลก้อมไพ่พงดาวมาเข้าไก่สู่ไปสมหนูเพิงป่าจับงาขึ้นหัวน้ำอย่างหวานไก่จากบ้านไก่คู่ชีวาไก่ควันตาไก่แท้แน่เลยบ่เคยไก่กันสังเป็นบ่เห็นหนาสุริยาลงคอยไปยุ่งสูงดงมางนั่นเด้อมังนั่นเด้อมังลาองดันดาบะเดินดันดุงดันจีจูจิบจับจันจอดแจดจอแจอะไรโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยนางอันนี้ห้องมันเฮหนในโหยอักห่วงกะห้องหำไม่กะหาไทยพี่ผัวปวกปวกปัวผัวขึ้นมานางโมลามีกำแต่หลังข้าวกี่มันมีใจใหญ่โจรไฟของใหญ่นี่มันยืนดาบให้โจรขาผีผัวหญิงชาติชั่วถึกสัพลือสีเป็นนางนี่กะอยู่รงดอนดาวข้าวมาสุริโยคอยดงดอยเดลราชกะรูรุนดูละกะรูรุนดูกะรูรวงดอกดัวหอมกัวกินไก่มีม่วงไม่หมอล้นลงดินตดกากินจับจิบจีจาละบากากินก็บะกกวยการก้องกะแจกับก็บะกองก้นกองกินพ่อนั่นแล้วพ่อเมื่อสุริเยตสิ้นมืดมัวมัวมุงแล้วก็มองมองมิดหมอกเหมยมุงใหม่หาเอาไฟฟื้นจุ่มสุมกลางดังก็เตรียมกองแค้นพินสบชาบจริงสิงได้มาลำเต้นใส่พิงแกกวงมีเก่งเสือโค้งคุณช้อนถึงว่านอนนั่งนี่ไปนี่นั้นมาเต้นเขาพากันเลยไปลำวงคงม้วนบักเสือโค้งสวดไปหีสร้างยางน้ำลาดจานสีจากธรรมมาก้าวป่าใสบอกว่าแสนดีใจละที่เห็นหมอลำเที่ยวมายามเยี่ยมเตรียมมาแนวมาให้ของไพ่ไม่ป่าผลพลามากไม่กันเอาให้ นะว่าหมู่เฮา โอ้ย นอน ในตอนนี้ราชสีห์ก็จึงเว้าออกเอ่ยว่าจามนุษย์สาใจสูงหุงเฮืองอยู่เพียงฝ่าโปรดสงสารฝูงขาสัตว์สาน้อยใหญ่ยุดทำลายป่าไม่เอาไว้คู่สุค นนะ ฟังเสียงแตกจนซุมหมู่สัตว์สาพองพากันตบมือดอกว่าคือเจ้านายเว้า ดงดอนเขาเป็นบ้านสัตว์สาน้อยใหญ่เป็นหม่องอยู่อาศัยซุมหมู่พวกผู้ข้ามาเซาไว้ อย่ากระทำเซาตัดไม้ทำลายป่าซะเด้อมนุษย์เด้อ มาเซาไว้ อย่ากระทำ โอ้ย โอ้ย น้อง เอาละฮะนี่ ดงดอนเขาเป็นบ้านสัตว์สาน้อยใหญ่ เป็นหม่องอยู่อาศัยของพวกผู้ข้ามาเซาไว้ อย่าทำ พอเดิกล่วงล้ำละ พอเดิกล่วงล้ำ ค่อนขาลาตี ราชสีห์ปิดงานด่านด้วยพรซ้ำ ซุมหมอลำบิดลาพากันพักผ่อน อีเสือแม่ลูกอ่อนคึดนำลูกน้อยมาลาข่อยเราจังไป สีหน้านวลแชนส่วนไว้ก่อนหมอลำลา